เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจังซึ่งท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะนอรานิงเจบือราเฮงที่มาพร้อมกับสาระน่ารู้มากมายเลยทีเดียวนะคะที่จะมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะเสนอในตอนน้ำยาทาเล็บค่ะพูดถึงน้ำยาทาเล็บแล้วนะคะนอกจากเราจะเอามาทาเล็บของเราให้มันดูมีสีสันสวยงามแล้วนะคะน้ำยาทาเล็บนะคะยังให้ประโยชน์กับเราในหลายๆด้านเลยทีเดียวค่ะพูดอย่างนี้แล้วอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะน้ำยาทาเล็บนะคะช่วยให้คุณนะคะสอดได้เข้าไปในรูเข็มได้โดยง่ายค่ะโดยคุณนะคะนำน้ำยาทาเล็บนะคะเอาไปป้ายตรงที่ปลายได้นะคะทีนี้คุณก็จะสอดได้เข้าไปในรูเข็มได้โดยง่ายแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ต่อไปอย่างที่2นะคะน้ำยาทาเล็บนะคะช่วยให้ยืดอายุถุงน่องของคุณได้นานขึ้นค่ะวิธีทำนะคะให้คุณนำน้ำยาทาเล็บนะคะเอาไปทาตรงบริเวณถุงน่องที่มีรอยรันบ่อยๆนะคะเพราะว่าถุงน่องของเรานะคะที่ขาดบ่อยๆมันก็จะขาดตรงที่เรารัน บ่อยๆอยู่นั่นแหละค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำยาทาเล็บมาทาตรงที่รันอันนี้นะคะมันก็จะทำให้ถุงน่องของเรานะคะไม่ขาดง่ายแถมยังมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นค่ะต่อไปอย่างที่3นะคะน้ำยาทาเล็บนะคะช่วยให้คุณนะคะเพิ่มหรือว่าจำลูกกุญแจของคุณได้ค่ะนั่นก็คือว่าเวลาเราเอาน้ำยาทาเล็บที่ว่ามีสีสันนะคะไปทาที่ลูกกุญแจนะคะทำให้เราจำได้ง่ายว่าดอกกุญแจลูกกุญแจอันนี้นะคะคือลูกกุญแจของประตูนี้ประตูนี้สำหรับใครนะคะที่ว่าจะต้องจับลูกกุญแจหรือว่าพวงกุญแจที่มีดอกมากๆนะคะก็อย่าลืมลองนำวิธีนี้ลองไปทำดูนะคะต่อไปสุดท้ายค่ะก็คือน้ำยาทาเล็บนะคะช่วยให้คุณนะคะปิดซองจดหมายได้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณไปไหนมาไหนนะคะและคุณจำเป็นที่จะต้องปิดซองขึ้นมาโดยกระทันหันทีนี้กาวไม่มีใช่ไหมล่ะคะคุณสามารถนำน้ำยาทาเล็บมาทาตรงบริเวณ ที่เราจะปิดซองได้เลยนะคะทีนี้คุณก็จะทำหน้าที่น้ำยาทาเล็บแทนกาวได้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับวิธีที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้ work ใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะลองนำกลับไปทำดูนะคะและที่สำคัญค่ะอย่าลืมค่ะติดตามชมในช่วงของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจังได้ใหม่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณค่ะเครื่องสำอาง BXC จากร้านอาริพันธ์ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง